เราเห็นว่าอาหารเป็นยา แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยอาหารถ้าหากว่าเราพัฒนาได้ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทยเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้คนก็รู้จักและใช้ประโยชน์ เราก็เห็นว่าผำเป็นอาหารเป็นยาอย่างหนึ่ง นกนางแอ่นรังนกนางแอ่นกินรังก็เป็นอย่างหนึ่ง ตั๊กแตนปะตังก้าหรือพวกแมลงก็เป็นอย่างหนึ่ง พืชสมุนไพรก็เป็นอีกอย่าง เราก็คิดว่าถ้าสิ่งเหล่านี้เราให้คนใจเข้าใจจริงๆ แล้วเราสามารถผลิตได้จริงๆ ซึ่งตอนนี้ก็ยอมรับกันเหมือนส่วนใหญ่แล้วว่าประเทศไทยเนี่ยมันสามารถทำได้ ก็เลยคิดว่าถ้าเราให้คนไทยเนี่ยได้รู้จัก หนึ่งรู้จักบริโภค รู้จักคุณประโยชน์ รู้จักผลิต และทำให้เป็นสินค้าเศรษฐกิจได้ เพื่อพัฒนารักษ์หรือเขาเรียกว่าพัฒนาและอนุรักษ์ประเทศไทยได้ ผมว่ามันเป็นการสร้างประเทศทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นเรื่องของพูดง่ายๆว่าสร้างชาติไทยให้เป็นตัวอย่าง ให้คนทั่วโลกได้รู้จักได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นความคิดกันมาหลายปีแล้ว แล้วตอนนี้ก็เลยโอกาสที่ได้มาพบคุณเนื่องจากว่าคุณเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์เครื่องมือ
ค่ะ
ถือว่าเป็นนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่ง มันเป็นการประหยัดด้วย แล้วก็ง่ายด้วย เหมือนกับเขาทำหม้อหุงข้าว <laughs> ด้วยไฟฟ้า ผมว่าอันนี้ยิ่งกว่าหม้อหุงข้าวด้วยไฟฟ้า เพราะมันทำได้มากกว่า วิ่งไกลไกลกว่า ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ดีครับ